สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จุ๊บจิ๊บเองนะคะ วันนี้เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาค่ะ เอ แต่เป็นวันอะไรนะ ใครอยากทราบบ้าง ตามจุ๊บจิ๊บไปหาความรู้กับครูพัชชาพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน ครูพัชชานะคะ วันนี้ขอนำเสนอเนื้อหาเรื่องของวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาค่ะ วันนี้ครูขออนุญาตหยิบยกมาหนึ่งวันสำคัญนะคะ ก็คือวันอาสาฬหบูชานั่นเองค่ะ วันอาสาฬหบูชาตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนแปดค่ะ หรือเราเรียกวันนี้ว่าเป็นวันพระสงฆ์ค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าวันอาสาฬหบูชามีความสำคัญอย่างไร ความสำคัญของวันอาสาฬหบูชา วันนี้เป็นวันที่ถือว่ามีพระรัตนตรัยครบสามประการค่ะ พระรัตนตรัยประกอบด้วย พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ค่ะ พระพุทธ ก็คือพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นศาสดาของศาสนาพุทธ พระธรรมคือคำสอนของพระพุทธเจ้า และพระสงฆ์คือสาวกของศาสนาพุทธค่ะ วันอาสาฬหบูชา เป็นวันที่พระพุทธเจ้าประกาศศาสนาเป็นครั้งแรก โดยแสดงประถมเทศนาโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ได้แก่ โกฏัญญะ วปะ ภัททิยะ อัสสชิ และมหานามะค่ะ ซึ่งหนึ่งในปัญจวัคคีย์ทั้งห้า คือโกฏัญญะ ได้ดวงตาเห็นธรรม จึงขออุปสมบทเป็นพระภิกษุรูปแรกในพระพุทธศาสนาค่ะ หลักธรรมที่พระพุทธเจ้าแสดงแก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า เรียกว่า ธรรมจักกัปปวัตตนสูตร ฟังอีกครั้งนะคะ ธรรมะที่พระพุทธเจ้าแสดงแก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า เรียกว่า ธรรมจักกัปปวัตตนสูตรค่ะ และหน้าที่ของชาวพุทธที่เราจะปฏิบัติในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา และเนื่องในวันอาสาฬหบูชา ครูพัชชาขอเชิญชวนนักเรียนทุกคนร่วมสร้างความดี ด้วยการทำบุญตักบาตร รักษาศีล ทำจิตใจให้สงบ และหมั่นทำความดีนะคะ และในวันนี้เราก็จะได้ฟังธรรมจากพระสงฆ์ ได้ร่วมกันเวียนเทียนเนื่องในวันอาสาฬหบูชา และทำความดีรักษาศีลตลอดทั้งวันเลยนะคะ ขอให้เด็กๆทุกคนหมั่นสร้างความดี และเป็นเด็กดีทุกคนนะคะ และเรื่องน่ารู้กับครูพัชชาในวันนี้นะคะ ช่วงปุจฉาวิสัชนา ปุจฉานะคะ พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมใดในวันอาสาฬหบูชา พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมใดในวันอาสาฬหบูชา ข้อหนึ่ง ธรรมจักกัปปวัตตนสูตร ข้อสอง โอวาทปาติโมกข์ ข้อสาม อริยสัจสี่ ข้อสี่ ศีลห้า เรามาวิสัชนาพร้อมกันเลยนะคะ วิสัชนา ข้อหนึ่ง ธรรมจักกัปปวัตตนสูตรค่ะ
สำหรับวันนี้ครูพัชชาต้องขอบคุณพี่จุ๊บจิ๊บมากๆนะคะ ที่พาเพื่อนๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับวันอาสาฬหบูชา แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะพี่จุ๊บจิ๊บ สวัสดีค่ะครูพัชชา บ๊ายบายนะคะเพื่อนๆ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ